เขาบ่ใส่
สวัสดีค่ะพี่น้อง
เขาตะปนน้ำ
อืม โอ้ตับปนนั่นนะ
เออ
อันนี้คือตับปนจุจี
จ้า
โอ้
ไปน้องกาย
อืม อันนี้ อันนี้เออ อันนี้มก
ตัวนี้ใส่ตีปูมไหน
อันนี้มกหยอดใหม่ใส่อีโปมเด้อค่ะ เด้อมาบ่ทันตอนเขาเฮ็ดอันตอนนี้เขากำลังสิ
ตำเครื่อง
กำ
แมนตอนนี้เขากำลังสิห่อ
ว่าบ่อันนี้เนาะ
นึกว่านึกว่าอันนี้
อืมบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังพี่ก็เฮ็ดกับเขาวทางฝุ่นหางกายมันหิวข้าวมันบ่ฮู้ส่ำใดว่า
จ้ามัน
มันลืมว่ามีจุจี
เอาไปให้มันทีละ
มันกำลังขี้เขาวมันหิวแฮงตอนนี้ก็หกโมงกว่าละย่าง
ไปมาติล่ะ
อืม
แจ้งจางปางห่อนก็ห่อนเนาะค่ะพี่น้องเออกะพอโดยฝีมือคุณยายจะไม่กล้าเด้อค่ะเด้อ
ฝากซื้อปลาหมึกแห้งนะเพียง
อุ้ยหน่อไม้สดด้วยนี่ก็มาต้มอุ้ยนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย
ไปเปิดไพ่ทีละ
เปิดไพ่อยู่ไสอุ้ยมันอยู่เบิ่งยังอยู่น้ำสายอยู่เด้อค่ะพี่น้อง
เพื่อนนะดิ
โอ้ยจะเป็นเห็นละอยากพี่น้องเดี๋ยวสิกินอ่างเด้อเถิน เออมื้อวานปนอีโปมแซ่บแซ่บได้สู
มันมันดิ
เบิ่งอันคนหนึ่งก็อยู่น้ำจ่ออยู่พุ่น
เออ แค่นี้ก็แค่นี้
ฝากซื้อปลาหมึกแห้งนะเพียง
มา
เอาสาวสาวจืดโอ้เอาไปโกยอันนี้ไว้
อืม โอ้ย โอ้ยเฮ็ดจะได้
คนในแม่คนก่อนเออ
เฮ็ดจะได้จะสิได้กินน้ำน้อนี่น้อ
เนี่ยคนกิน
โอ้ยอยากแห้งเด้พี่น้องเอ้ย
เอาเอาใช่เออเอาอุ้ยอุ้ยเฮ็ดหยังหลายเฮ็ดหยังไงอะเสียบ่
ยัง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 ไทยแขกติ
มันใหญ่พูดติ
ใส่
สาวมันใหญ่ก็ดี
เอื้อใส่บักพริกลูกโดดน้ำหลายๆ
หน้าน้ำล้น
เป็นตาแสบ
กอกปิดอยู่ไสบุ
ด้วนเหรอบ่
ล้นแล้ว
อืมแซ่บแซ่บแซ่บ
ใหญ่ๆเลย
ปนจุจีปนจุจีอืม
อย่าลืมเอาไปของของกายเด้อ
อืม
มันว่ามันหยานมันหยามันบ่อยากใส่
เคยกินบ่ได้
อืม
ยามมันกินมันกินติดคอ
อะไร
ใส่ใส่บาตรน้ำจักหมก
กุจีนะ
เออ
กุจีติดข้อตัว
เดี๋ยว คนนะเออ
ใส่บักขาวน้ำบ่นี่ให้จะได้
ใส่ว่ะ
โอ้
แล้วเผากล่อง
บักอย่างเต็มที่
มีเงื่อนปะ
อันนี้น้อยนะเออบ่บ่ต้องหลายเลย
มาซื่อๆน่ะ
อ้าว
เดี๋ยวเขาก่อน
มันเฮ็ด
เฮ็ดแล้วแล้วกับเขาวไปอยู่เป็นหมู่ลูกติ
คือบอกนั่นไปให้น้องก้อย
เอาไปเอาไปหาไก่น้ำเด้อ
เอ้าเพิ่นอ้าย
ไอ้ไอ้ของมารับไหมค่ะ
ได้ยินบ่ ได้ยินบ่
อืมอย่างนี้
ยังน้องละ
เอาก็บอกว่าของมารับแน่
ไอ้ายเอาอันนี้ไปให้ลูกเนี่ยอะไรเดี๋ยวเอากระต้องมาเนี่ย
เอาต้องเลยก็ได้เอา
มา จะห่ออยู่บ้านสาวเจ้ยหรือห่ออยู่บ้านตัวเองก็มีโรตีนะคะ สิ่งที่ขาดไม่ได้ค่ะ พี่น้องจ๋าคุณได้อยากกลับมากินเด้อค่ะ เด้อหมกอีโปฝีมือคุณยายจามิกากับลูกสาว
อืม
มา
เร็ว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 
ฟิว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 
เอาใส่อันนี้ไว้ดีกว่าเนาะเดี๋ยวละเดี๋ยวไงที่เนาะเอาไปกินเนาะ
อันนี้ของของของเฮานะ
เออ
ห่วยทางว่าแต่เอากษนะ
เดี๋ยว
หางต้องเลยนะยาย
เอาหางตองเลยเดี๋ยวอะไรมันสิ
ที่คอตะบะแตกเด้อมื้อนี้เป็นตาเสียบ่โพดอดบ่ได้ เป็นซีดพี่น้องเขาว่ากินหน่อไม้บ่บ่ค่อยอันนี้คันคันอันนี้กินได้อยู่
เอา เอาน้ำมันมาใส่
อยากทำใหญ่แฮงเลยดีเด้อ
อืม
เอาน้ำใส่เออเอาหมกใหญ่ๆ
อืมอืมนี่แหละหมูเฮานะ
หมกอันนี้ก็ได้
เออแหละกะซั่นนะ
เอาที่บสุกโอ้ย
เตี๋ยรู้หยังสิไปนอนไผโอ้ยเสียดายบ่ได้ถ่ายตอนเฮ็ดขั้นตอนเนาะค่ะพี่น้องเขียวๆนิดหน่อยตาทองหดผักเรียบร้อย
โอ้โหเดี๋ยวเราก็ไป
เออหมดสุดท้าย
อ๋อ
ชัว
อ๋อ
โอ้ยอีโปมเน้นๆเด้อค่ะพี่น้องตอน
อืม
มาเด้อผู้ใดสิ
เว้ยเอาอยู่โมงหนึ่งเป็นหยังล่ะ
มา มากินมาอยากแม่นบ่
อืม
มกตลอดนะ
เอาหนามมันออก เอาหนามมันมาใส่ตัวนี้นำ
เนี่ย
ใส่หมดเลย
ได้เบิดได้บ่
โอ้ยหมดเดมันใหญ่
อืมก็สิมกทีหลังเด้อ้าวก็แล้วแต่กะสนะ
เอาตัวนี้ไปน้ำโอ้ย
โอ้เสียงกบ
ก็ไม่ได้
เสียงกบยายเลิศห้องเด้อค่ะห้องหาผ้าหาผล
ห้องหาฝาพ้นแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย
เขาว่าวันที่สิบมื้ออื่นใจเย็นๆมื้อนี้ฮ้อนเกือบใจขาด ไปอีกก่อนมื้อหนึ่งเขาว่ามื้อมื้ออื่นฝนตกแท้แน่นอนเขาว่าข้อยละโทรถามแต่สิริสิริฝนตกไหมอยู่
บ่
ไม่นะคะไม่มีผล
นะ
มีแต่ผ้าอืมบุเนี่ย ก็ได้แหนม ตอนนี้ก็ข้างหม้อแล้วเด้อค่ะพี่น้อง
เฮ็ดบ้านบ้านดำๆแม่ตาโดยเห็นไหม
รอกิน จังสี่แหละไว้กว่าแก๊สอีกได้แบบนี้ อย่าเผลอเดี๋ยวหมอใหม่คือกัน
น้ำสิบกสิ
น้ำสิบก อืม แต่ว่าฟืนเบิดมันก็อันนี้นะมันบ่คือแก๊สแก๊สมันติดตะเลิดตะเลย
สองเบิ่ง
อุ้ยมาแล้วมาแล้ว โอ้ยินดี
อย่างนี้
ยินดีต้อนรับค่ะมาแล้วบัดนี้
ยินดีต้อนรับ
อุ้ยเมียกะลูกเพิ่น
โอ้ย
กระโดยครับ
กำลัง
ให้บึงมันเป็นจะไหน
แล้วมาแล้วอาหารแรงเรา อันนี้ผัดขิงโอ้ยนี่ผัดขิงใส่เครื่องในไก่
อู้ผักอันนี้หน้าตางามเลยวะอันไหนก็เอิ้นว่าหยังอะ
อืม
นี่มก
ไผ่
มกหน่อใหม่ใส่จิโปมด้วย
เขาเฮ็ดไผ่คันหลอด
น้องไม่สด
ค่ะพี่น้อง
อันนี้นะ
อืมอันนี้
อืม
อุไข่สะเอะไข่ตะโดย
ใครใส่หยัง
อืม
อุ้ย
โอ้ไข่ใส่
พักเลย
พักนี่เด้พักกันบวงนี่เด้นี่พักกันบวง
ว่าเขือกูแม่กูอัน
สวัสดีค่ะพี่
อ่าพี่น้อง
นี้พี่น้อง
น้อง
ที่เขาโอ้ยมื้อ
สวัสดีครับ
มา
นี้ใส่เสื้อหนังเด้อพี่น้อง
เขาก็พี่น้อง
สวัสดีจ้า
เอ้ยฮ้อนฮ้อนแฮง
เออ
สวัสดีครับพี่เขา
เออ
สวัสดีครับแม่ตาทอง
สวัสดีครับจะจะไหมครับฮ้อนแห้งด้วยค่ะพี่น้อง โอ้ย
อืม
ได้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 
อืม
มกหน่อใหม่กินบ่ได้กินขิงหลายๆแต่ท้องไหลลมยังมีอีกอยู่ในกระทะ
ได้ได้
เสียบยัง
อืม
ใส่ไปเลย
ลุกบ่
สุกแล้ว
ไหนสุก
อะไรก็สู้เบิดแหละตาโดยห่อนป้านนี่
เอาค่ะ
อุ้ยปวมกับสุก
ห่อนทั้งอากาศห่อนทั้งอันนี้อืม
มันอ่อนพี่น้อง
เอา
พ่อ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 
เอา ไอ้
แต่ไม่เถอะอุ้ยกินหัวไปฝากกู
ปากผู้บ่าวสิ
อุ้ยปนอีหลิปนอีโปมกับวันไหนปนจุจีกับแต่ไม่ได้ปนว่า
อีโปมกับอีโปม
จุจีไหม
หลายอย่าง เปิดพัดลมให้สองเครื่องสาม
เบิ่งดี
ไม่ปน
เครื่องพัดลมก็มีแต่ไอห่อนพี่น้องโอ้ตาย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 อ้าวตะโดยเจียวไล่ลมรถใส่กันเอี่ยมใส่กันเลย
ปน ว่าจะเอาใจในหมู
เจียวก็หอมแขก
อย่ามัน อย่าละยานลูกวิทย์บ่หูกิน
ไม่หยังพี่จีนนะอืมเขาพี่จีก็ให้แกงใส่หน่อไม้สม
อืม เรียกว่าเออติดกัน
เป็นกินบ่กินไป
อืม
แซ่บอยู่
ต้นไทยสุดยอดเลย
เจ้าเจ้า
อืม
เฮ้ยให้แม่กินเรื่อง
ก็เฮ็ดให้แม่ กินเด้แม่กินอันนั้นบ่ได้
อืม
มกหนอดใหม่มกหนอดใหม่
อิหยังก็กินบ่ได้ดอกนอนไหม
อืมอืม
มันหอนโอ้ยตายตายตาย
กินได้แต่บักพริก
อื้อ
อืม
หน้าดำหน้าแดงเบิด
เป็นดอก
กินไม่เขา
คนแถวดี
อืมเอาสองสามบ่
หรือว่าจุดจีกินปนแซ่บอีพี่น้อง
แซ่บเนาะ
อืม
มือด้วยกล้วยอยู่ยังอยู่ละกล้วยอยู่
ก็มึงเลย
ลองมึงเด้อที่ไปกวยใส่ล่ะพ่อใหญ่ดามา
อ่ะ ของเก่าอ่ะนะ
อืมเอออืม
อ่าฮะ
นี่จะมองเก่า
อืมแซ่บแซ่บซึ้งไป
เก่าอีเนาะ
แซ่บว่ะคนอยุจีนไว้ว่าบ่แซ่บแต่มันคนอีสานนี่มึงเลยว่ามันแซ่บ
อืม
อ่า
มันของกัน
เกี่ยวกับผักอีถก
อืมใส่ปลาทูเค็มเข้าไป
อืม
หน่อยหนึ่งเนาะแซ่บ
เอาเอาใส่ขึ้นมาหมด
กินแล้วอืมพอดีเลย
เรื่องมันมาก
เบื่อกินมกหนอนใหม่ซ้ำ
ถึงใจได้ตัวหนึ่งทีดูสิ
ๆน่าอยู่
เอากินมื้ออื่น อืมพี่โปมมันตัวใหญ่อยู่ เขาว่าบ่ทันมีปีกกันคือกินเขาว่า
อุ้ย
มันจะตัวใหญ่ๆเนาะ
อืม
มัน
เหลืองอ่อนแซ่บ
มันมันตัวใหญ่เพราะว่าบ่มีปีกกำลังเสียนี่มันมันมันใหญ่
มันแสบดีเพราะว่ากินบ่มีปีกนั่นแหละ
อืม
ก็คือมันจะขัดแท้
มันอ่อนจะบ่แข็ง
อืม
น้ำมัน
ไปหากินยังพี่น้องเอ้ยหอนหอนๆไปหาหอนหอน
เบิ่งหอมบ่หอมเพิ่นยังอยู่ขนาดทางแรงบ่แม่นว่าอาบน้ำเลยอะอาบแป้ง
อืม
มื้อมื้อไปโคราช
อืม
อืม
บ่หลายเบิดปี
เอาบอกว่าไงนะ
ใครจะไปหาหอยสวมก็ไปเด้อบ่ไปนำดอก
หยังหอยขวมหอยหยัง
ถึงงานไม่ค่อยเลยผมจะงานอยู่เอายังก็สิพาไปเมื่อตัวผลมาเห็ดตัวมือจะไปเจ็ดเสา
รอไปว่า
อืมไข่แบบนี้แซ่บแต่โดยบ่มีน้ำมัน
เกือบยิ่งอ่ะ
เฮ็ดเป็นบ่แบบนี้
ไอ้อืมอันนี้นะ
แต่โดยตุ้นไข่บ่ได้ใส่น้ำบ่ได้ใส่
อืม
บ่ได้ลอยน้ำ
นี่ยายกาเพิ่นว่า
มันก็ไม่บ่
เอาไปตั้งในกระทะ
ตุ๋นไข่นั่น
เห็น
บ่ต้องอันนี้เด้อเพิ่นว่าบ่ต้องใส่น้ำมันนะ
ได้ยินแต่โดยถามยายอยู่ตัวแม่นมื้อนั้น
อืม
แม่นต้อง
มันก็ใหม่แล้วเนาะ
บ่ต้องใช้น้ำดอก
หมอย อืมว่ะ
เชื่อนี่
เลยว่ะ
ตั้งกระทะซื่อๆ
ยังบ่ทันถนัดอยู่ยังบ่ทันบ่ทันผ่านอยู่คำว่าตุ๋นไข่
เฮ็ดเป็นแต่อาหารพื้นบ้าน
อืม
อาหารบ้านเฮาต้มจืดบ่เป็นพะโล้บ่เป็น
ปล่อยเป็นเลยเหรอ
ก้อยเป็นก้อยเป็นใส่แต่หัวหอมกับ เออใส่แต่หัวหอมกับกับกับข้าวคั่ว
อะไรมาใหม่ให้เสียนี่มาไม่เสียเลย
เออแต่ละคนโบราณ
มึงเลือกกระต้องมันเรียนวะ
เอาเลยครับเอาเลยเอาเลยเอาเลย
ไม่ย่อ
แบบที่น้อยขาวเนาะว่าวิทย์แก่ด้วย
เด็ดอืม
กินหลายๆอยู่แม่
ไข่ตุ๋นแซ่บ
มันย่อยง่ายด้วย
ยายช่วยแม่จะเอาเขาอยู่ล่ะที่เสียบๆบ่
นะ
เหมือนกินได้หลาย
ที่เสือแม่บ่
โอ้ย
อืม
เย้ขึ้นไหววะ
มันย่อยง่ายอยู่
อืมเสียบดิ
แสดงว่าเราเคยเป็นทหาร
อืม
เป็นเขาเดียวหมด
หมดแล้ว
ทหารเก่า
มื้อ มื้อสิต้มจืดเต้าหู้ให้กิน
อืมเอาหูอยู่ไสอะ
เต้าหู้ในตู้เย็น
ซื้อมาอยู่เสีย
ซื้อแล้วซื้อน้ำกระโปง
หึบางเจ้าไหนบางแรงนะร้อยสตะ
บ่ได้หลอยหลอยเฮ็ดหยัง
มันคือบ่หู
ถ้าว่างอยู่ก็เอาเลย
ว่างอยู่เก่าเลยแม่
ซื้อของกินเนาะ
ก็คือจังของอีพ่อเอาของอีแม่วะ ว่างอยู่จับเอาเลยเหรอเนาะ
เออบ่ได้เลยอืมเขาว่างไว้ก็เอาเลยเหรอ
บ่ได้ลักบ่ได้ลอยเลย
ก็ต้องบอกไงสิ
มันดอกนี่
แต่บ่จะโดดไปอีกบ่มื้ออื่น
ไปทางนั้นมองเก่าน่ะน้องไว้ชื่อว่าอะไรเด้แต่ผมไม่เคยไปมันสิหลงป่า
บอกเขา
อืม
สอนกล้วยไปหลายๆ
เขายังบ่ทันได้ไทยกันไทยก็บ่มีมงคลนั่นนะแต่
อืม อาหารบ้านๆง่ายๆค่ะกินไปคนนอนรับ คนมันเอาติดเต็มมือเลย
ยังวะกินมือ
อืมเป็นจุจีแสบ
แกกินมือแกตักกระสอน
เคยเคยเจ็บปวดแมงข้ามบ่
อืมไม่ใช่แม่ครับตัวจะจอนทำเนี่ยมาเอา
แมงข้ามกับปนแสบเหมือนกันแหละมันแบบนี้แหละแบบกุจีนี่แหละ
อยากแหลก
มันบ่จิ๋วบ่ไปเลย
ฮะ
อยากแหลก
เอื้อนเอาขัวมันกรอบๆซอเอื้อนต่ำ
โอ้ยก็สิแหลก
บ่ บ่ฉิวนะ
บ่
เจ้าคงนี้เลยเหรอ
ไม่กล้ามโอ้ไม่ข้ามมันได้สิ
โอ้ย
สิคิว
จักแล้วตะกี้มันยังจิ๋วมันเป็น
พี่นั่นที่สมัยเกี่ยวเขาสร้างตัวในทอนหน้าเงินพอใหญ่เทียงยังวะหลายตัวมีโอ้เอาไปขัวมันจัง
มันเป็นกลิ่นโตมัน
ทอดกินจังแสบทอดให้รสดี
หนังเกี่ยวเขามันแข็ง
กินนู่นอันนั้นบ้านเฮามีบ่รุ่นบักอัน
เบิ่งเพิ่นสลับกัน
รุ่นบักอันใหญ่ๆส่ำโปตีนน่ะ
เอาอันหนึ่งตักอันหนึ่งเป็น เอาอันนี้ตักปูนมาตักหนึ่ง
โอ้
คือจั่งอยู่แถวภาคใต้แม่นเด้อ
แต่กี้มีอยู่คืออยู่โน่นมน
มีบ่ แม่นครับมันมนไงวะ
งง
อืมแต่บ้านเฮาบ่ค่อยมีอย่างแต่กี้มันมีอยู่
อยู่ภาค บ่
แต่มีป่าตัวนี้มน
ภาคใต้มันอยู่นำต้นหยังต้นเนียงบ่หรือต้นอิหยัง
โน่นมน
นี่นุ่นนะ
อืมนู่นมน
นู่นไง นู่นมนใหญ่
แต่กี้มันอยู่ในเงาอยู่ทุนแต่บ้านเฮาสมัยมีโขกมีป่า
ผู้ใดเคยเบิ่งคลิปสาวเจอก็ยายจะไม่กล้ากิน แม่ง แม่งขับบ่แม่งผับแม่งขับ
อืมเขากินกินยังไง
แต่
บ่บ่งั้นสิตัดเป็นฟัง
มันพองแล้วแต่กี้มันบ่มีภาพบ่เป็นหยังดอกเฮาเว้าแต่ว่าเฮาบ่ได้อันนี้แหละมันบ่มีแถวบ้านมันบ่มีดอก
เขามาเจอ
มันแปลสิดับแล้ว
เขามาจากอุดร
บางพื้นที่มันดับแล้ว
อืมเอามาแต่อุดรคันผู้ใดเบิ่งคลิปนั่นแสดงว่า รุ่นเด้ออีหลีลึกดำบันอีหลี
เย็นเขาแม่นเขาหันไปเลี้ยงอยู่นี่นี่ครับ
ก้อย ก้อยแม่งขับ
อีนี่ใหญ่เอามาแกงเว้ยเผากินหลายกับแกง
ลูกเคยลูกเคย เออจักเจ้าผ่าไปใส่ มันบอกแต่สิไปกี่แขนหนามเลย ยื่นสงึกเลย
พาไปข้างนอกดิ
บ่บ่เผาดอก
ฮะ เดี๋ยวเศร้าละเจือ
มันบอกกินเอากินเอา
ไปสู่มือ
เจ้าผ่ากินนะผู้
อืมน้ำน้ำยืนเจ้าของว่ะ
แค่น้ำ
นั่น
แขนหนามน้ำแขนเขาน้ำเพิ่นว่า
บ่ บ่ได้เขียนหน้า
ยื่นอันนี้
ยืดปืนเลย
เป็นจะได
บ่เป็นหยังดอก
อย่าเผาเด้อบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังนั่นแหละปากเพิ่นนั่นหืม
ไปแล้ว
มันบ่เป็นหยังดอก
ไปสั่งกับไปแลนคือพญาถึกแต่คือพญาถึกเรากินข้าวแขนเราแลนสวยเราแลนในสนามโรงเรียนเรากินข้าวแขนมันมีคนตีหลังให้เราแล้วจนเรามันหลงมาว่าอืมมันกินน้ำได้คืนเต็มเลยอย่าว่าเลย
ดีบ่เนาะ
แค่น้ำตัวนั้นกินน้ำบ่ลง
มันบอกเพียน
แค่เขา
เห็นว่า
นั่นเกินเขา
ตายแล้วมันก็ตีหลังให้เมียไปยังไงตีหลัง
แค่เขา
คือคือลงบ่น่ะอุ้ยตาดำตาแดงใหญ่กู
ลมเอา
บ่เป็นหยังดอก
ตีหลัง
อืม
ลมเอาเขา
ไปกุญแจรถ
ด้วย
เปล่ากินกู
นั่งนั่งนั่งไปนี่อยู่
อืม
นั่งพักอืมเบิ่งเด้อพี่น้องเลยตาดำตาแดงนั่นแล้วหนีเลย
เว้ย
นางมันจะลงมาไหนมันแขนมาท่านลงเลยนี่
แม่
เลื่อนลง
กูพวกกินข้าวแขนแม่
นั่น
อืม
อืม
นี่ล่ะตัว
ข้าข้อจลอ
เราหิวคักกันแล้ว
อืม
เนาะ
บ่กินเทื่อเดียวอะ
บอกว่าจะกินไว้จะกินไว้
ตอนเว้นก็บ่ได้กิน
เว้ย
กิน
กิน
น้องเวทเราไปกินอยู่ข้างเหือน
กินก็กิน
ให้ร้านกินอยู่พี่
กินก็กิน
นางหุ่นสามหอบกูว่าต้องเรียน
เป็นแห้งเด้อค่ะพี่น้องใหญ่เป็นแห้งเด้อค่ะ
แล้ว ฉันกูแขนกูให้เขาตีหลังให้ได้นี่อีหลีว่ะ
วัว
เหงื่อแตกเหงื่อแตกเลย
อุ้ยอีหลีเลย
มื้ออื่นงดออกพื้นที่
โหดอีหลีบ่ให้ออกน้ำ
อืม
ให้พัก
บ่แต่มันตีหลังมันลงอีหลีเลยตามแขนอีหลีเลย
เว้ย
อุ้ย
ทุบตับๆพุ่นเนาะ
ก็แม่นไว้อันนี้เด้
อุ้ยบ่ได้เว้าเล่นเด้กินข้าวแขนเขาให้ตีหลังตัว
ให้พัก
ก็บ่ได้ตี
นั่น
ก็บ่ได้ที่ล่ะ
บ่เคยแข่งเขาจังซี่จักเทื่อ
อีแขนเขานั่นน่ะตีหลัง
นั่นว่า แค่เหงื่อแตกเหงื่อแตกเลยเด้อค่ะพี่น้องโอ้ย
บอกว่าใครมันแช่
อืมไข่บ่
แล้วคลิปไปเพียงเท่านี้แหละค่ะพี่น้องเดี๋ยวจะจังไดจังไดละหาใดจังไดจังไดเนาะค่ะเนาะขอขอบคุณ
แซ่บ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 
ทุกๆการเป็นห่วงเด้อค่ะเด้อสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ตู้เยี่ยม
พูดยังสู้เยี่ยมอยู่
ของ.